กาละแมมีเรื่องเล่า ชายชรากับภรรยาเด็ก ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ไว้ให้ยายแมด้วยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราคนหนึ่งชื่อว่าตาอิน ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางภูเขา ชายชรานั้นเป็นคนใจดี มีน้ำใจ และรักความสงบ แต่เขาก็อาศัยอยู่เพียงลำพังมาหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าหนูนา ซึ่งเป็นหญิงสาวที่อ่อนโยนและน่ารัก แม้ว่าเธอจะอายุน้อยกว่าชายชราอย่างมาก แต่เธอก็ไม่เคยรังเกียจในความแก่ของตาอิน หนูนาเห็นความเมตตาและความห่วงใยที่ตาอินมีต่อผู้อื่น และเธอก็รู้สึกชื่นชมและอยากดูแลเขา ทั้งสองจึงตกลงแต่งงานกัน แม้ว่าคนในหมู่บ้านจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าตาอินแก่เกินไปสำหรับหนูนา แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เมื่อเวลาผ่านไป ความรักของทั้งคู่ยิ่งแน่นแฟ้น หนูนาดูแลตาอินเป็นอย่างดี ในขณะที่ตาอินสอนหนูนาถึงการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และความสงบ ทั้งสองจึงมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ในที่สุด คนในหมู่บ้านก็ได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ขึ้นอยู่กับอายุ แต่มันคือการใส่ใจและเคารพซึ่งกันและกัน และทุกคนต่างยอมรับในความรักที่แท้จริงของทั้งคู่ วันหนึ่ง ตาอินเริ่มมีอาการป่วยหนัก เนื่องจากอายุที่มากขึ้น หนูนาคอยดูแลเขาไม่ห่าง เธอทำอาหารที่ดีที่สุดคอยเฝ้าข้างเตียงด้วยความห่วงใย และอธิษฐานขอให้ตาอินหายดี แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่หนูนาก็ไม่เคยบ่น เพราะความรักที่เธอมีให้กับตาอินนั้นยิ่งใหญ่กว่าความเหนื่อยล้า เวลาผ่านไป แม้อาการของตาอินจะไม่ดีขึ้น หนูนาก็ไม่เคยยอมแพ้ จนวันหนึ่ง ตาอินพูดกับเธอเบาๆว่า หนูนาเอ๋ย ข้าอาจจะไม่ได้อยู่กับเจ้านานเท่าใด แต่ข้าขอบคุณเจ้าเหลือเกินที่ดูแลข้าอย่างดี ชีวิตข้าดีที่สุด เมื่อได้มีเจ้าเป็นเนื้อคู่ หนูนาได้ฟังคำพูดเหล่านั้น น้ำตาเธอไหลออกมา แต่ก็พยายามยิ้มให้กำลังใจตาอิน เธอตอบกลับว่า ตาอินจ๋า ไม่ว่าเจ้าจะอยู่กับข้าได้นานแค่ไหน ข้าก็จะจดจำทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ข้าไม่เคยเสียใจที่เลือกเจ้าเป็นคู่ชีวิต และแล้วคืนหนึ่ง ตาอินได้จากไปอย่างสงบ หนูนาเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก แต่เธอรู้ดีว่า ตาอินได้จากไปด้วยความสุข เธอจึงตัดสินใจทำให้ชีวิตของเธอมีความหมาย โดยนำคำสอนและความรักที่ตาอินมอบให้มาใช้ในการดูแลคนรอบข้าง เธอช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านปลูกฝังความรักและความเมตตาให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน จากนั้นเป็นต้นมา หนูนาเป็นที่รักของคนทั้งหมู่บ้าน เพราะความเมตตาและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเธอ เรื่องราวของความรักระหว่างตาอินและหนูนา ถูกเล่าขานต่อไป เป็นบทเรียนถึงความรักที่ไม่ยึดติดกับอายุและเวลา แต่เป็นความรักที่สร้างขึ้นด้วยความใส่ใจและความเข้าใจ และนี่คือนิทานที่บอกเราว่าแม้ความรักจะมีอายุขัย แต่ความทรงจำและความดีงามที่เกิดจากรักนั้นจะคงอยู่ตลอดไป